เอาละครับและก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมก็ต้องขอขอบคุณน้องพงษ์พัฒน์ที่ได้มาซื้อผลทีเล็กแล้วก็โมจิจากช่องผมไปนะครับแถมเขาก็ยังกดติดตามช่องผมด้วยนะใครอยากได้ผลราคาถูกแล้วมาจากช่องผมผมลดให้หมดแน่นอนผลเหลือไม่เยอะแล้วนะคนดูสำหรับใครที่อยากได้ผลราคาถูกสะอาดปลอดภัยไว้ใจได้ผมรับแต่เช็คโอนเทนะครับสำหรับคนที่กลัวว่าผมจะโกงก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะผมรับแต่แบบนี้นะครับ
เอาละครับกลับมาเจอกันใน Roblox Map Bloxfruit กันอีกแล้วนะครับอยู่กับผมอีกแล้ว P KRISAKORn เอาละครับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาทำการแจกรหัสไก่ตันนะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนโอเค เข้าไปหลบที่อื่นสักหน่อยละกัน มาฮะ โอ้ตังผมนี่หมดแล้วนะคนดูช่วยผมแบบ ซื้อผลได้ไหมคนดูซื้อผลผมหน่อยเพื่อที่จะได้มีตังมาซื้อรหัสแจกให้คนดูนะ ตอนนี้คือแบบโอ้โหเกลี้ยงเลยอะเงินในกระเป๋าเกลี้ยงเลยนะ เอาละฮะรหัสนี้ก็เป็นไก่ตันนะคนดู มี6หมัดนะครับ ผลก็เป็นทางด้านพระตื่นเนาะใช้ผลพระตื่นนี่ ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ ของก็ไม่เยอะมากนะคนดูเป็นไก่ตัน ไก่ตันอันนี้การันตีผลเสือนะคนดู การันตีผลเสือเลยนี่ ใครอยากได้นะครับแล้วก็มีผลทีเล็กมาแถมด้วยนะทางด้านรหัสนี้ สำหรับคนที่อยากได้นี่มีผลเสือแถมผลทีเล็กโอเคก็มีประมาณนี้เนาะทางด้านรหัสนี้ นี่แหละคนดู โคตรเท่ผมบอกเลยรหัสนี้เดี๋ยวผมเก็บก่อนโอเคฮะ เวลตันนะฮะ คือ ไก่ตันมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกคนดูของก็มีแค่นี้เนาะ แต่ว่าการันตีผลเสือนะครับผลเสือในกล่อง ดาบ โอ้โหดาบโอเด้งนี่มาร์ไม่ตันนะครับ เผ่าก็เป็นทางด้านมนุษย์เนาะคนดูของก็มีประมาณนี้เลยฮะสำหรับรหัสนี้ผมก็จะแจกให้สำหรับผู้ติดตามผมเท่านั้นนะครับแล้วก็คนที่กดไลค์คลิปนี้นะ โอเคคือทุกคนรู้ไหมรหัสนี้ผมซื้อมาตั้ง70 บาทเลยนะคนดู70 บูทอะมีผลเสือในกล่องอะ <laughs> เพื่อที่จะมาแจกคนดูสำหรับคนที่อยากได้รหัสนี้เอาไปเลยฮะคนกดติดตามและกดไลค์คลิปนี้แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ไปด้วยนะ ก็ ประมาณนี้ฮะแล้วถ้าใครทำตามแล้วคอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้มาถ้าเหตุผลอันไหนโดนใจของผมเนี่ยเดี๋ยวผมตอบกลับไปนะครับแล้วก็อย่าลืมทักมาที่เฟซส่วนตัวผมด้วยหรือถ้าใครจะซื้อผลก็ทักมาได้นะครับช่วยสนับสนุนผมหน่อยถ้าอยากให้ผมแจกรหัสอีกตอนนี้คือเทพจะไม่มีแล้วสำหรับคลิปนี้ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับ